สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับมิ้นเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานสาขาที่ 3 ถนนสุวินทวงศ์ 46 นั่นเองนะคะลูกค้าใครที่อยู่แถวกรุงเทพนะคะ แถว สุวินทวงศ์นะคะ ถนนสุวินทวงศ์ 46 นะคะลูกค้าอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ นี่คือสาขาใหญ่ที่สุดของเพชรยนต์นะคะ สาขาที่ 3 ถนนสุวินทวงศ์ 46 นั่นเองนะคะใครที่เข้ามานะคะขาเข้ามีนบุรีนะคะ สังเกตป้ายง่าย ๆ ได้เลยนะคะ มีรถให้ลูกค้าเลือกเยอะมากมายสำหรับวันนี้นะคะมินเลือกอีกหนึ่งคันนะคะ ที่เป็นเจ้าตลาดในตอนนี้นะคะ ที่ลูกค้าเห็นด้านหน้าเลยนะคะ ใครที่อยากได้รถครอบครัวนะคะ7ที่นั่งสมรรถนะในการขับขี่การใช้งานที่ดีที่สุดแล้วก็ออปชั่นจัดมาให้ดีให้เต็มนะคะ ลูกค้าได้รถปีใหม่ด้วยนะคะ แน่นอนเจ้าตัว Isuzu Mu-x 1.9 ตัว Ultimate นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าได้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะ บอกเลยว่าป้ายแดงนะคะ ถ้าเป็นตัว Mu-x นะคะลูกค้ามีหลายรุ่นนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือก แต่ตัว 1.9 ตัว Ultimate นะคะ ได้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะคะ ลูกค้ากับรถปี 2021 นะคะ ได้สีขาวมุกนะคะ ลูกค้า คันนี้ออกห้างป้ายแดงลูกค้ามี1,400,000 ขึ้นแน่นอนนะคะ แต่ลูกค้ามาที่เพชรยนต์ลูกค้าได้ซื้อตัวท็อปในราคาที่ไม่ถึงตัวเริ่มต้นด้วยซ้ำไปนะคะ คันนี้เพชรยนต์ขายอยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้นเอง สนใจนะคะลูกค้ากดรายละเอียดเพิ่มเติมกดติดตามดูคลิปเต็มกับมินได้เลยนะคะ มาดูกัน ตัวนี้นะคะลูกค้าอย่างที่มินแจ้งนะคะว่าเป็นรถที่เข้ามาใหม่นะคะ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่ง ที่ออปชั่นจัดมาให้ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญได้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ มาดูกันนะคะ ทะเบียนได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะ 8602 นะคะลูกค้าไฟหน้านะคะ อย่างที่ลูกค้าเห็นนะคะ ไฟหน้าแบบเปิดปิดแบบอัตโนมัติให้อยู่แล้วนะคะ เป็นแบบ bi-beam มาให้นะคะ เป็น Full LED ทั้งสิ้นเลยนะคะ อย่างที่ลูกค้าได้เห็นนี่มินเปิดไว้ให้เรียบร้อยนะคะ สังเกตนะคะว่าดีไซน์ตัวรถนะคะ เส้นสายรายละเอียดถ้าดูภายในนะคะ จะแบบเป็นสีเหมือนออกเขียวๆไล่ระดับสีเลยนะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรถด้านหน้านะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ แล้วก็เขาดีไซน์มาให้ดูแบบว่าดูสปอร์ตดูหล่อขึ้นนะคะ ในกับเจ้าตัวของ Isuzu อยู่แล้วนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ แบบว่า 3 ชั้นด้วยกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงกลางนะคะ ลูกค้าก็จะมีในส่วนของเป็นตัดด้วยสีดำนะคะ เพื่อ กระจังด้านหน้านะคะ ระบายความร้อนได้ดีนี่กล้องมองรอบคันมีมาให้นะคะ กล้องมองรอบคันนะคะ ด้านหน้ามาให้ 2 จุด โลโก้ของ Isuzu นะคะตัดกับตัวสีดำนะคะ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างนะคะ หรือว่า ฝากระโปรงด้านหน้าของตัวรถนะคะ ลูกค้าสังเกตไม่มีรอยบุบหรือรอยกระแทกมาแต่อย่างใดนะคะ แสดงให้เห็นว่าคันนี้รถสวยเดิมแท้แน่นอนนะคะ ลูกค้าตรวจสอบได้นะ เรามีการคัดเกรดรถให้ลูกค้านะคะ ที่สำคัญเรามีใบเซอร์การันตีให้ด้วยนะคะ เป็นรถที่มีหน่วยงานข้างนอกเข้ามาตรวจสอบนะคะ โครงสร้างของตัวรถให้ล้อแม็กนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะล้อแม็กได้มาจาก ศูนย์นะคะล้อแม็กออกจาก isuzu เลยนะคะยางได้เป็น Bridgestone ด้วย ตัวนี้นะคะยางจะได้เป็นแบบล้อแม็กจะได้เป็นเหมือนใบพัดนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 20 ด้วยกันนะตัวท็อปสุดของเขานะคะ สิ่งที่ตัว <coughs> Mu-X คันนี้นะคะมีมาให้ลูกค้า ระบบออปชั่นความปลอดภัยจัดมาให้เต็มนะคะคันนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบช่วยเตือนนะคะ ป้องกันการชนนะคะ ระบบ ตัวที่ช่วยในการสตาร์ทนะคะ สามารถที่จะตั้งค่าการสตาร์ทได้ที่รีโมทนะคะรีโมทของ isuzu นะคะ ตัว Mu-X ก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเปิดล็อกเปิดได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะควบคุมนะคะ การเปิดการสตาร์ทรถได้ที่รีโมทด้วยนะคะ ที่สำคัญตัวนี้นะคะ เรามีกุญแจสำรองให้ทุกคันนะสำหรับคันนี้ก็มีแน่นอน ในส่วนของบอดี้ด้านข้างของตัวรถนะคะ ลูกค้า เป็นรถที่ สวยนะคะ แล้วก็ตัวรถนะคะ ใครที่อยากเข้ามาดูนะคะ ตัวจริงสามารถเดินทางเข้ามาได้นะคะกระจกปรับไฟฟ้า พร้อมกับสัญญาณเตือนนะลูกค้านะ แล้วก็ในส่วนของ ด้านข้างนะคะ ก็จะมีสัญญาณเตือนให้ด้วยนะคะ กรณีที่รถด้านข้างนะคะ เข้ามาอยู่ใกล้ๆ ภายในนะคะ ลูกค้าสวยมากนะคะ ภายในได้เป็น เบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีเบจสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ สีน้ำตาลนี่คือสวยมาก เป็นน้ำตาลออกเข้มๆนะลูกค้านะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ ก็จะได้มาเป็นของคูแม็กนะคะ ถ้า isuzu นะคะเบาะก็จะเป็นเบาะแท้อยู่แล้วนะคะ ที่มาจากคูแม็กให้นะคะ เบาะภายในนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้เลยนะคะหล่อสุดๆนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ลูกค้าปรับได้สี่ทิศทางนะคะ แล้วก็ในส่วนของ คอนโซลตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นไล่ระดับเป็นสีน้ำตาลเช่นเดียวกันนะคะแอร์แบ็กคู่หน้า 7 ใบนะคะ หน้าจอกล้องถอยหลังคันนี้นะคะ ออปชั่นครบเลยนะคะ ออโต้เบรกโฮเบรกมือออโต้มีมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของที่วางแก้วน้ำนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็มีให้ ตัวนี้นะคะมีกล้องบันทึกหน้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าโครงสร้างบอดี้ของตัวรถเดิมแท้นะคะ รอยน็อตรอยเม็ดอาร์ตไม่มีขยับเลยนี่ด้านข้างของตัวรถนะคะ ก็จะเป็น หนังสีน้ำตาลเข้มเหมือนกันเลยนะมาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ฝั่งผู้โดยสารผู้ขับขี่กันบ้างนะคะ ฝั่งนี้นะคะลูกค้านี่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโครงสร้างของตัวรถด้านข้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของดีไซน์ด้านข้างนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะ ถ้าลูกค้าเข้ามาดูตัวจริงนะคะ ตรงนี้เขาก็ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ เป็นสีน้ำตาลตัดด้วยสี rose gold นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ด้านหลัง นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของที่ชาร์จแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังสามารถพับได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำด้านหลังให้เช่นเดียวกันนะ ตัวนี้นะคะ สักครู่นะคะลูกค้า ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับเบาะด้านหลังนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะ ที่วางแก้วน้ำที่วางของด้านหลังนะคะ ก็จะประมาณนี้ นี่ ตัวนี้นะคะลูกค้าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าใครอยากได้รถที่คุณภาพดีๆนะคะ แล้วก็ ใหม่น้อยนะคะ ปีใหม่ได้ตัวท็อปนะคะ บอกเลยคันนี้นะคะไม่ควรพลาดนะคะ ตัวนี้นะคะเซ็นเซอร์หลังมีมาให้ 4 จุดนะคะ ไฟเลี้ยวไฟหลังด้านหลังนะคะ ไฟถอยมีมาให้ ไฟทุกอย่างเป็น LED นะคะลูกค้าตัวนี้นะคะมียางอะไหล่ติดตั้งมาให้เพิ่มเติมนะกล้องถอยหลังมีมาให้ ระบบเปิดท้ายด้วยไฟฟ้านะคะลูกค้าคันนี้นะคะ เปิดท้ายด้วยไฟฟ้าด้วยกันนะคะนี่ ลูกค้าสามารถเลือกเปิดได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกุญแจนะคะ หรือว่าเปิดที่ปุ่มด้านบนตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โครงสร้างตัวรถนะคะ สวยงามนะ ใครอยากเดินทางเข้ามาชมตัวจริงนะคะ หรือมาทดลองขับที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ เปิดให้บริการทุกวันนะลูกค้าไม่มีวันหยุดนะคะ นี่ดูโครงสร้างของตัวรถด้านหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝ้าเพดานนะคะ สะอาดสะอ้าน มีที่วางแก้วน้ำด้านข้างซ้ายขวานะคะ ฝั่งเบาะที่นั่ง 6 7 นะคะ จริงๆตรงนี้นะคะ สามารถที่จะเปิด ดึงขึ้นมานั่งได้นะคะ อันนี้เราพับนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นว่าถ้าจะเพิ่มพื้นที่ในการใช้งานนะคะ ก็สามารถที่จะพับได้เรียบนะคะ ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านขวานะคะ มีที่ รัดของหรือว่าที่สามารถที่จะ เก็บสัมภาระนะคะ ด้านหลังได้สะดวกสบายนี่ ด้านหลังก็สามารถที่เอาไว้วางของนะคะ หรือว่าใส่ของใช้นะคะ หรือเป็นของที่เราซื้อมาได้เลยนะคะ ตัวนี้ กับราคาที่อยู่ 899,000 บาทนะคะรถปี 2021 นะคะลูกค้าหาได้ไม่ง่ายนะคะ กับรถที่เป็น 7 ที่นั่งนะคะ ราคาดีๆ แบบนี้นะคะ ปีใหม่ที่สำคัญลูกค้าได้ตัวท็อปนะมินแจ้งก่อน มาดูในส่วนของด้านในหน่อย ตัวนี้นะคะเป็นกุญแจ keyless นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ ของตัวรถนะคะดีไซน์สวยเลยนะคะระบบเปิด central lock ให้ ระบบออปชั่นความปลอดภัยนะคะป้องกันการชน ป้องกันการลื่นไถลมีมาให้นะคะลูกค้า แล้วก็มาดูในส่วนของ พวงมาลัยของตัวรถนะคะเรามิ้นหันให้ก่อน <coughs> ตัวนี้นะคะมีมาให้ครบนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Paddle Shift นะคะสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ที่พวงมาลัยนะคะแล้วก็ในส่วนของ พวงมาลัย multifunction นะคะสามารถตั้งค่าการขับขี่ความเร็วได้เลยนะคะเป็นความเร็วแบบแปรผันให้หน้าจอกล้องถอยหลังครบนะคะคันนี้ใครอยากได้ต้องรีบนะคะ <coughs> ปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ ปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยมาดูในส่วนของเลขไมล์กันหน่อย คันนี้นะคะลูกค้าเลขไมล์จะใช้ไปประมาณ 100,000 กว่าโลนะคะไม่ถึง 110,000นะคะเลขไมล์น้อยมากนะ ในส่วนของกระจกด้านบนนะคะ ลูกค้าเป็น ตัดแสงออโต้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของออปชันตรงกลางกันหน่อยนี่ หน้าจอกล้องถอยหลังนะคะ ลูกค้าครบเลยนะคะสำหรับใครที่หารถดีๆ ไว้ใช้งานอยู่นะคะ ลูกค้าต้องรีบนะคะ ที่นี่คือเพชรยนต์สุวินทวงศ์46 นะคะ มีรถให้ลูกค้าเลือกนะคะ หลายคันด้วยกันนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้รถที่สมรรถนะดี ตัวท็อปมีออปชั่นจัดมาให้เต็มนะคะ ลูกค้าต้องคันนี้นะคะ กับตัว Isuzu Mu-X นะคะโฉมปี 2021 นะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ อย่างที่มินแจ้งนะคะ ได้ตัวท็อปนะคะ ตัวปี 2021 1.9 ตัว Ultimate นะ ใครสนใจรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าสามารถกดติดตามนะคะ ทิ้งช่องทางการติดต่อ หรือลูกค้าโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0824692496 ได้เลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าใครซื้อไปคุ้มค่าแน่นอน ป้ายแดงขาย 1,400,000 บาท มาที่เพชรยนต์ลูกค้าจบราคานี้ 899,000 บาท สนใจคันนี้โทรสายด่วนหามินได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ